สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้ออีกแล้วค่ะ กับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสาระแนยืนหนึ่งคนฮักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เลื่อนเฟซไปเลื่อนเฟซมาเนาะมันก็ขึ้นหน้าฟีดเนาะใดๆเราดูอะไรมันก็เห็นอันนั้นแหละก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นของทุกคนนั่นแหละจ้าละติดตามหลากหลายเนาะ โอ้ยกาแฟพันได้กินสมองสิแล่นบ่เนาะ ไปเห็นอันหนึ่งพี่น้อง เพลงอิหยังเกาะ หลงมนต์คนสีสอ อ่อนอละอ่อนออ่อนออีอน่ะอีหยังอะนะเอออีหยังอะนะเขาก็ร้องบ่ได้เขาจำเนื้อบ่ได้เออ อีหยังคือร้องจั่งซั้นเฮาร้องบ่ม่วนเฮาร้องบ่เป็นเพราะว่าเฮาบ่แม่นนักร้องแม่นบ่พี่น้องเฮาเป็นสายเว้าพื้นน่ะ แต่เพลงนี้น่ะต้นฉบับเป็นของใครเป็นของอัน ดอกฟ้าเพชรภูพานเนาะพี่น้องเนาะปีที่แล้วดังปี ปีสองปีก่อนน่ะดังเพราะว่าเขาเอามาร้องใหม่แม่นบ่อย่างเด็กเล็กเด็กน้อยเกิดมาใหม่จั่งซี้พอไปขึ้นเวทีออดิชั่นก็เอามาร้องหลายคนจนเฮานี่แบบว่า หมู่เจ้าก็รู้ไอ้ถ้าไผเบิ่งสายไอ้นี่เนาะตั้งแต่ตามน้องอออมาก็สิมีเด็กน้อยมาออดิชั่นหลายๆคนแม่นบ่พี่น้องส่วนมากเด็กน้อยก็สิเอาเพลงนี้มาออดิชั่นอย่างเช่นน้องคนหนึ่งที่ไปอยู่ไอ้วงพ่อใหญ่ไหก็เอาเพลงนี้มาร้องก็กลายเป็นเพลงเปิดตัวเพลงโชว์ของนางเฮาก็ได้ยินหลายเทื่อแม่นบ่พี่น้องอ่าเฮาก็ได้ยินหลายเทื่อเฮาก็เลยกลายเป็นความคุ้นชิน ก็เลยเป๊ะในการ <laughs> จะเรียกว่าเป๊ะก็ได้เป๊ะสำหรับหูเราเนาะเออคือแบบว่าได้ได้ฟังเวอร์ชั่นที่มันดี แล้วก็ไม่ดี แต่ก็ไม่น่าเกลียดมาเยอะแล้วจนกระทั่ง ข่อยมาเห็นหมอลำสาวเบอร์หนึ่งของประเทศไทย หยิบเพลงนี้มาร้องมื้อคืนพี่น้องโอ้ย คือร้องจังสั่น ข่อยฟังเพลงบ่เป็นข่อยก็ยังรู้ว่าดัดเสียงบีบเสียงอันเสียงหนึ่งเสียงสองอ่ะนะมันกระแดะนั่นน่ะเอาว่าบ่ซื่อๆซะ เออคือร้องจังสั่น บางเทื่อน่ะข่อยเข้าใจอยู่คนเฮาน่ะเป็นน้ำเต็มแก้วไผบอกบ่ได้ซ้อมร้องเพลงในเด้อสาว เด็กน้อยเอามาขึ้นเวทีออดิชั่นน่ะเขาร้องดีกว่าเธอบักหลายเธออย่าหมั่นหน้าหมั่นโหนกเด้อเด็กน้อยเกิดใหม่นำคุมื้อ อืมข่าวเช้าแล้วการร้องเพลงก็บ่ได้ดีบ่ได้พัฒนาไปกว่านี้มันบ่ไหวเด้มันบ่ใช่เด้อสาวเด้อคิดใหม่ซะ อืมยังว่าล่ะเนาะ เวลาซ้อมร้องเพลงก็บ่ค่อยมีเพราะว่าช่วงนี้ขาขึ้นเนาะอืม ใส่ไมค์ให้มันถูกตัวอย่าไปใส่แต่ตัวบ่ถูกประเภทหลายจั่งซั้นล่ะ เสียงมันบ่มีหรือเขาจะว่าผิดคายออกบ่บ่ผิดดอกมั้งเออคือสิผิดอืม คนอยู่ในศีลในธรรมปานนั้น ล่าสุดอืม ล่าสุดเป็นคนใจบัน อยู่ในศีลในธรรมเนาะก็สิได้ไปเปิดวิกเองเด้ทักหาหนึ่งในหมอลำตั้งแต่อยู่มาเก่าก่อนที่อยู่ร่วมวงว่าสิเอาวงไปลงวันที่เจ็ดเด้อจ้าว่าซั่นแล้วทางนั้นก็ตอบว่าการกุศลเนาะจ้าว่าซั่นบัตรเท่าใดบัตรร้อยหนึ่งว่าซั่น ถึงขั้นปิดวิกเองแล้วดอหรอ คนปิดวิกเองกับมีบ่กี่วงนะกับวงหนึ่งอันสายทางสารคาม อันนั้นก็อีโก้หลายคือกันเออแต่บ่อยากไปแตะเพิ่นดอก อันนั้นก็อีโก้หลาย มันก็เลยเป็นมูลอุ่ยปุ๋ย อันนั้นก็เป็นอีโก้หลายได้ทางสารคามอีกอันหนึงน่ะนะอันอันนั้นก็ปิดวิกเอง ปีก่อนสองปีเขาเห็น งานบ่มี มีแต่ความคุยอยู่ทางฝ่าแล่นปิดวิกเอง ปิดวิกมันมีค่าใส่ใจเด้อจ้ะเด้อเสี่ยงแบกรับทุนเองนู่นนั่นนี่ อันด้วยความมาธรรมะธรรมโมพุ่นอันทางลูกน้องก็ว่า การการกุศลนะจ้าบัตรเท่าใดจ้าทางลูกพี่ก็ตอบไปว่า อืมแบ่งส่วนหนึ่งทำบุญ ยังบ่เศร้าอีกว่าเรื่องทำบุญนี่ทำก็ได้บ่ทำก็ได้เอาลูกน้องให้มันอิ่มก่อนไงว่าเว้าไปโลดว่า เออเฮาสิต้องหาเงินเด้อเปิดวิกก็เปิด เปิดวิกกลุ่มอ่าเปิดอ่าบัตรละร้อยได้เท่าใดก็เอาเว้ามาจังสิคนสิเห็นใจเด้เออ ถ้าเว้าบอกว่า อืมเฮาต้องเฮ็ดและล่ะจ้า อันงานสิได้เพิ่ม ลูกทีมสิได้มีเงินกินเว้าไปโลด บางเทื่อการค้าการขายนี่พี่น้อง คนนี่สนใจเรื่องดราม่าสนใจในความจริงใจมากกว่าที่จะมาแอบแอแบ่งทำบุญ แบ่งก็ได้บ่แบ่งก็ได้ ถ้าปากเขายังบ่ทันอิ่มบ่ต้องทำค่ะ ดัดจริตเฮ้ยนายอืมใจสิค่าเวทีค่าเครื่องเสียง ค่านักร้องค่าสถานที่ สถานที่อาจบ่แพงดอกเพราะว่าหมอลำผู้นั้นเพิ่นเป็นคนในหมู่บ้านเนาะแต่ก็หนึ่งสองสามอีกแหละสอหอสอแหใด ๆ มันคือเงินค่ะบ่ต้องมาอันทำเป็นโพสโซ่กันดอกว่า จ้า อันเอาล่องบัตรร้อยหนึ่งแบ่งทำบุญนำบ่ต้องหน้าใหญ่เออบ่ต้องหน้าใหญ่เว้าไปโลดว่าอันเฮาสิต้องหางานเพิ่ม ลูกทีมเฮาสิได้อยู่ได้เว้าคำนี้โลดเว้ากล้ายอมรับออกมาแค่นั้นบ่ได้มีปัญหา เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นเห็นใจเพิ่นก็รู้อยู่แก่ใจพอได้ข่าวมาล่าสุดว่าสิ อันฟ้องอิหยังเขาเจ้าก็สิฟ้องไอ้สิฟ้องเขาเจ้าผู้เว้าพื้นผู้เว้าอิหยังจังซี่นั่นนะอันก็สิสร้างกลุ่มปิดสร้างกลุ่มปิดเรี่ยรายผู้ละร้อยว่าซั่นเออก็แล้วแต่ละอันนั้นมันก็อยู่คนที่คนมักเนาะสนับสนุนก็ว่ากันไป แต่ว่าใดๆข่อยสิเว้าอีกผู้หนึงคนที่ออกมาเว้าเปิดเผยว่าสิเฮ็ดกลุ่มปิดเนาะคนที่ว่าเป็นบอส A B C C D E F G H I J K นั่นแหละ ที่จริงข่อยว่าเราเดินหมากผิดย้อนหยังเราเฮ็ดงานอยู่ในวงการนี่แม่นบ่พี่น้อง เราอยู่ในวงการที่แบบว่าต้องเอานักร้องนักร้องรับเชิญไปเล่นที่ร้านตัวเองใช่ไหมข่อยว่าเราเดินหมากผิดเพราะว่า คนที่สิเป็นผู้จัดก็ถือว่าเป็นผู้จัดคนหนึ่งเนาะร้านอาหารสถานที่สถานบันเทิงใช่ไหมคะ เฮาสิบ่ออกโตแฮงได้ว่าเฮาฮักศิลปินผู้นั้นผู้ใดมาเฮาก็ยิ้มใส่สวัสดีค่ะ จะว่าตอแหลก็ไม่ใช่แต่มันคือธุรกิจเฮาสิบ่ออกโตไปโอบอุ้มแรงเออไผมาเฮาก็ฮักเบิดสวัสดีทักทายเพราะว่าหยัง ทุกคนก็สิได้มาหาสถานที่เฮาก็ต้องอาศัยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมคะ แต่อันนี้เอารูปไอ้ฟังไอ้ฟังผู้ชายน่ะไปเขามีแคปอีหยังกันไปหรือก็มีการไปโพสต์อันนั้นอันนี้ มันไม่ไม่โอเคสำหรับการสายเป็นผู้จัดนะ ถ้าเราเป็นผู้จัดเราต้องวางตัวเป็นกลางนะ ถึงแม้ไม่ชอบแค่ไหนก็กัดแขวใส่ เจ้าว่าเห็นผู้จัดเดนมาร์กติเออผู้จัดเดนมาร์กเจ้าว่าเขาฮักหมอลำฝ่ายหญิงบ่โอ้ย no นะจ๊ะ no นะจ๊ะ แต่เขาเป็นผู้จัด อืม ที่คอยบอกว่ารอนะปีหน้ามีเซอร์ไพรส์น่ะ เออแถบสแกนดิเนเวียน คนสิเป็นผู้จัดน่ะ เขาไม่ออกตัวแรง ใส่ศิลปิน รักแรงโกรธแรงหรืออะไร รักแรงอ่ะได้อยู่เว้ามวนเว้าฮักกระแทงน่ะได้อยู่แต่เขาสิบ่ออกมาต่อต้านว่าฝั่งหนึ่งเพราะว่า เอาเจ้า แมนอยู่เจ้าสิอาจคิดว่าหมอลำวงใดก็ได้มาลงไอ้สิห่านคอยศิลปินมากหน้าหลายตาหนาเมืองไทย ใช่ หมอลำนักร้องศิลปินเยอะ แต่ใครมันปังละจ๊ะ ผู้ใดปังแน่ ถ้าปังแขกก็ไปร้านหลาย แขกไปร้านดาหลายเฮ็ดหยัง ได้ขายดื่ม ได้ขายอาหาร นั่นคือธุรกิจของเรา แม่นบ่พี่น้อง เออ ต้องคิดใหม่เด้ทำธุรกิจเนี่ย อืมนั่นล่ะคอยถึงว่าเกมว่าเราแม่ยายนี่ระว่างเกมพิษมาผ่านอยู่เราออกตัวแรงอืมเราอาจจะคิดว่าเราอยู่ได้แล้วทีนี้กระแสที่ว่ามีไอ้ที่เขาจะเว้ากันว่าไอ้ใบอนุญาตบ่ใบอนุญาตเนาะถ้าเป็นข่อยถ้าเป็นข่อยบอกข่อยบ่อยากให้มันปัญหามันยืดเยื้อเนาะถ้าเขามีใบอนุญาตเขาก็มาโชว์ปึ้งโลดแล้วนี่นะคะ หมายเลขนี้นะคะ เราจดทะเบียนขอขออนุญาตถูกต้องข่อยบ่ไปหาฟ้องคนให้มันเสียเวลาทำมาหากินเพราะว่าหยังมันเสียเวลา เออ มันเสียเวลา มันเสียเวลาเสียเงิน แม่นอยู่บางเทื่ออาจอยากได้สิ้นอยากได้แสง อยากได้สิ้นอยากได้แสงก็เว้าไปเรื่องเมื่อถ่ายเข้าไปทำไมอันร้านเจ้าของนี่นะคะ Welcome to ร้านนี้นะคะ มีดนตรีเพราะเพลงมันเล่าเมาเว้าไปเลย เออ มีแสงด้วยกิจการเนาะถามแม่นข่อยกิจการใหญ่โตปานนั้นแด้เออแม่นบ่ล่ะ อันบ่แม่นว่าสิออกโตอุ้มศิลปินที่เจ้าของฮัก แต่ฟังเรื่องอัน เขาเอิ้นว่าหยังก็คนฮักอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์คนเสือกอยู่อันประมาณเจ็ดสิบนั่นบ่ได้บ่ได้เออธุรกิจเฮาบ่รุ่งเฮาต้องเอาตัวเฮาให้รอดนำก่อนเด้อแม่นบ่ล่ะ อืมบัดนี้ยังเรื่องหยังอีกขอสิว่าขอสิเว้าเรื่องหยังเกาะอืมหัวข้อข่อยตั้งไว้แล้วข่อยคือหลงวะเออให้มารีไปซ้อมร้องเพลงนั่นล่ะก็ขึ้นมาก็แค่นี้เนาะพี่โอ๊ยมันคือยาวแท้ข่อยคือเว้าอิหยังไปเยอะแยะ จับใจความได้บ่พี่น้อง เอาสั้นๆกระชับกระชับเนาะลงเนาะไปละบ๊ายบายค่ะ